สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ Jarukun channel นะคะ วันนี้เราจะทำอาหารนะคะ เมนูแซ่บๆนะคะ เพราะว่าทานอาหารจืดๆจากตรุษจีนกันมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำแบบแซ่บๆกันเลยค่ะ เราจะทำยำขนมจีนค่ะ ไปทำด้วยกันนะคะกับ Jarukun channel ค่ะ กินไปด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะคะ เพื่อว่าเวลาตอนยำนะคะ มันจะได้ยำง่ายๆนะคะ เคี่ยวให้เหลวๆเลยจ้ะ ทำการยำเลยค่ะ ค่ะ ลวกกุ้งกันแล้วค่ะ เราก็ทำการยำกันเลยนะคะ ยำขนมจีนค่ะแต่ก็ดูของที่เราเตรียมนะคะ มี ถั่วฝักยาวหั่นฝอยค่ะ หั่นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องฝอยมากนะคะ พริกจินดาค่ะ หอมแดงค่ะ ปลาทูค่ะ กุ้งสดนะคะ ขนมจีน พริกป่นค่ะ แล้วก็ อะไรนะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ น้ำปลาค่ะนะคะ มะนาวค่ะ แล้วก็ผักหอมนะคะ เป็นผักเป็นหอมหูเป็นหอมนะคะ ต้นหอม แล้วก็ผักชีหูกระต่ายค่ะ ตามนี้เลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าต้มของเราจ้ะ น้ำปลาร้าต้มนะคะ วันนี้เราจะทำยำขนมจีนค่ะ มาค่ะ เราจะยำกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ น้ำตาลเคี่ยวลงไปเลยจ้า น้ำตาลเคี่ยวนะคะ มันก็จะยืดๆหน่อยนะคะ ใส่ไป2ช้อน ปกติเป็นคนชอบหวานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ น้ำปลาค่ะ 1ช้อนโต๊ะ นะคะ ใส่พริกค่ะ นะคะ ประมาณ10เม็ดเลยค่ะวันนี้ นะคะ แล้วก็ใส่ หอมแดงค่ะ วันนี้เราใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเราชอบความกรุบของหอมแดงนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าที่เราต้มแล้วนะคะ น้ำปลาร้าตัวนี้เราใส่ มีใบกระถินด้วยนะคะ มีมะขามเปียก มีสับปะรดค่ะ เราใส่ไป1 2หอมมากค่ะ 3ค่ะ มันเป็นช้อนเล็กนะคะ 4ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยชิมความเค็มกันนะคะ น้ำปลาที่เราใส่เป็นน้ำปลาที่ไม่ค่อยเค็มนะคะ แต่ว่าเพิ่มความหอมให้กับตัวยำขนมจีนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวนิดนึงนะคะ บีบมะนาวเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะให้มันเห็นตัวนี้นะคะ เห็นตัวยำดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ใส่ไป สองซี่ก่อนนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ เพราะว่า ตัวน้ำปลาร้าของเรานะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วยมันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกป่นค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ตัวนี้แล้วแต่ชอบว่าจะเอาความเผ็ดมากแค่ไหนนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิมกันก่อน ช่วงนี้เราชิมกันได้เลยนะคะ ไม่ค่อยเค็มนะคะ เราเติมน้ำปลาร้าลงไปได้ค่ะ มันเป็นน้ำปลาร้าต้มนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความปลอดภัยแน่นอนค่ะทุกคน อ๋อ ใส่ถั่วค่ะ ชอบความกรุบค่ะ ใส่เยอะเลยถั่ว นะคะ ที่จริงเราต้องมีหมูยอด้วยนะเนี่ย นะคะ ใส่น้ำปลาช่วย ผงนัวนิดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าชิมเท่าไหร่ก็ไม่อร่อยสักทีค่ะ ผงนัวนี่เองค่ะ ปลาทูใส่ไปเลยนะคะ ระวังก้างนะคะทุกคน เนี่ยเหลือไว้ให้แมวบ้าง ใส่ขนมจีนค่ะ ขนมจีนใส่ไปเลยนะจ๊ะ นะคะเราก็จะ อร่อยเลยค่ะ ถ้าใครว่าไม่เผ็ดนะคะเราใส่พริกไปอีก ใส่พริกอีกนะคะ นิดนึง เพื่อความแซ่บค่ะ เพื่อความแซ่บค่ะทุกคน นะตามใจเราเลยอยากกินแบบไหนก็ใส่เลยนะ ชีนะคะกับอะไรนะต้นหอมกับผักชีหูกระต่ายค่ะ นี่นะคะ ชิมอีกครั้งนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ ขอชิมชิ้นปลาทูค่ะ ปลาทูอร่อยค่ะ ขนมจีนนะคะ ระวังกระเด็นนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ยังเหลือกุ้งนะคะเดี๋ยวเราเอาไว้แบบคลุกข้างหน้านะคะ ไปค่ะจัดจานกัน ไปนะคะเราก็ทำน้ำจิ้มมาค่ะมีกระเทียมพริกจินดามะนาวนะคะแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเราก็จะราดลงบนตัวซีฟู้ดนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะราดลงบนหอยเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ราดแบบนี้เลยจ้า แล้วก็ปลาหมึกค่ะ ยำขนมจีนค่ะนะคะมีปูม้าตัวเล็กๆนะคะเราลวกไว้ค่ะแล้วก็มี หนวดปลาหมึกค่ะหนวดปลาหมึกนะคะแล้วก็มีหอยนะคะหอยแบบนี้เลย หอยแครงค่ะลวกแล้วเสร็จแล้วก็เอามาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็นี่ยำขนมจีนนะคะโปะหน้าด้วยกุ้งสดแบบนี้เลยจ้า นะคะแล้วก็ผักนะคะ แตงกวาค่ะ นะคะผักกาดค่ะ นะ ค่ะแล้วก็มีผักชีค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม ยั่วๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสามารถจิ้มได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองกินกันเลยนะคะ จะกินแล้วนะคะ ยำขนมจีนของเราจ้ายั่วๆนะคะ แล้วก็มีหอยด้วยนะจ๊ะ หอยนะคะตัวเล็กไปนิดนึงนะคะแล้วก็มี หนวดปลาหมึกค่ะหนวดปลาหมึกนะคะถุงละ100ตอนนี้มันแบบกำลังฮิตเลยค่ะหนวดปลาหมึกนะคะก็จะมีความนุ่มนะคะแล้วก็มีหอยค่ะเอ้ยไม่ใช่หอยค่ะ แล้วก็มีปูค่ะ กุ้งของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองชิมนะคะยำขนมจีนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะชิมก่อนเลย อร่อย นัวด้วยน้ำปลาร้านะคะ นี่เลยค่ะ ปลาหมึกนะคะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยเห็นไหมคะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราค่ะ จิ้มเลยจ้า ยั่วๆนะคะ หนวดปลาหมึกเขานุ่มค่ะ หนวดปลาหมึกนะคะ เห็นไหมคะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ปั่นๆค่ะนะคะ จิ้มได้ค่ะ ผักชีนะคะ แตงกวาค่ะ หอยค่ะ หอยตัวเล็กไปนิดนึงนะคะ จิ้มน้ำจิ้มอีกรอบก็ได้ค่ะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยค่ะก็ ขอจบคลิปนี้กันเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะคลิปต่อไปเราจะทำอะไรนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ กินไปด้วยกันกับ Jarukun channel ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ